อ่ะ เข้าสู่คลองเจ๊กแล้วครับเอยเข้าสู่ถนนสามสี่หกแล้วครับเพื่อนๆดู โอ้ ดูสภาพแล้วครับ อ่ะ ดูจากสภาพแล้ว โอ้โห พี่น้องครับ อือ แน่นไปหมดเลยครับ <laughs> แน่นไปหมดเลยครับดู รถติดเฉยเลยครับวันนี้โอ้ พระเจ้า <laughs> พระเจ้าโอ้โห หนึบเลย หนึบเลยครับหนึบเลย อ้าวโห อันนี้ของผม อ่า ดูครับ อ่ะอ่ะ ดู อืม ไปไปให้เข้าไปก่อนก็ได้ โอเค โอเค อ่ะ มีน้ำใจคันนี้ อ่ะ อือหือดู โอ้โห แค่คลองเจ๊กนะครับเนี่ย โอ้ยติดมากเลย ดูพี่น้องเอ้ย ไม่รู้ติดอะไรนะครับเดี๋ยวคอยรับชมกันว่าติดอะไรเนาะ อ่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆกันครับดูรถติดไปเรื่อยๆกับเพื่อนๆ อันนี้สะพานขึ้นคลองเจ๊กนะ สะพานขึ้นคลองเจ๊กนะครับ โอ้โห บอกได้เลยว่า อือหือนี่ครับคลองเจ๊ก เจ๊กสระเอจอจาน ไม้ไต่คูกอไก่คลองเจ๊กนะครับนี่ อ่า นี่ครับ ไม่อยากสิพูดเลย ว่าโอ้โหการจราจรวันนี้ อ้าว ชมกันต่อครับพี่น้อง เออ ชมกันต่อ วันนี้ทำคอนเทนต์เอารถติดนะครับอ่ะ อัปเดตการจราจรเอาบรรยากาศรถติดมาให้เพื่อนๆได้อ่าอุ่นใจไปกับพี่ชาตินะครับนะอันนี้เป็นถนนสามสี่ศูนย์นะครับหลังพี่ชาติก็คือมาจากสุพรรณนะครับ ไอ้นี้ก็คือจะวิ่งไปบางบัวทอง ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าทางหลวงหมายเลขสามสี่ศูนย์นะครับพี่ชาติก็จะวิ่ง สามสี่ศูนย์นี้ไปถึงแยกบางบัวทองแล้วก็จะตัดเข้าสามสี่ห้านะครับนะเป็นบางบัวทอง เอ่อรังสิตนะครับอ่ะเสร็จแล้วจบจากสามสี่ห้าเสร็จแล้วพี่ชาติก็จะตัดเข้าสู่สามสี่หกนะครับ อ่ะปทุม วิ่งเข้ากรุงเทพนะครับ มาทำงานไกลมากเลยครับหลายขบเบ็ดมากเลย นะ นี่ครับข้างทางก็จะมีครับน้ำท่อมนะครับน้ำท่อมน้ำท่อม <laughs> โอ้ my god วันนี้